ครับวันนี้ผมก็พามาดู เอารถไถเดินนาเอารถไถนาเดินตามนะครับ มาไถกับ สวนยางพาราอย่างนี้ครับ แล้วสวนยางนี้ก็จะมี ระบบน้ำด้วยนะครับระบบน้ำหยด ไถเอาหญ้าให้มัน หญ้าไม่ขึ้นนะครับ นี่ก็เป็น รอยที่ไถแล้ว นี่ครับ เอารถไถนาเดินตามมาไถร่องแบบนี้ก็ไถได้นะครับ นี่ครับ จะมีระบบน้ำด้วยนะครับ ไถแล้วก็ใส่ปุ๋ย ต้นยางมันก็จะเจริญเติบโตได้ดี นี่ครับ โอเค มาดูตอนไถกันนะครับ พามาดูตอนไถกัน เดี๋ยวผมจะลองไถมือเดียว ให้ดูกันนะครับ โอเค ก็ไถไปประมาณนี้นะครับ ไถมือเดียวมันลำบากหน่อยนะครับ เนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็ไถขึ้นไปเรื่อยๆวนไปวนมา ก็เอามาให้ดูกันนะครับ ผมจะใช้ ผานสอง ตาเงานะครับ ตัวนี้ไม่ได้ทำอะไร เดิมๆนะครับ นะครับ นี่รอยไถเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ นี่ครับ ใช้มือเดียวค่อนข้างจะลำบากหน่อยนะ <laughs> ก็ไม่ดู ตรงที่แข็งมันก็จะเข้ายากอยู่ นะครับ โอเค ก็จะได้ร่องแบบนี้ครับ นี่ก็เป็นสวนยางนะครับ กำลังเริ่มปลูก นะครับ มาดูกันต่อฝั่งนี้ ขาลงมันก็จะง่ายกว่า แต่สังเกตว่าใส่มูลสัตว์ไปด้วยนะครับ นี่ก็เป็นร่องที่ไถเสร็จนะ ก็โอเคนะครับ ใช้ได้อยู่ นี่ครับ ไถเดินตามคันนี้